แนนซี่ซับสมัย นำเสนอโปรแกรมพิเศษ เยอรมัน ออสเตรีย สัมผัสอัญมณีล้ำค่า ใจกลางยุโรป สัมผัสแคว้นบาวาเรีย และแคว้นตีโล 8 วัน เที่ยวเมืองมิวนิก ศูนย์กลางแห่งศิลปะวัฒนธรรม ชมปราสาทแห่งเทพนิยายกลางหุบเขา ปราสาทน้อยไวสไตน์ โฮเฮนชวากัว เมืองกลางหุบเขาที่งดงาม สัมผัสยอดเขาที่สูงที่สุดในเยอรมัน ซุกสปีเซ่ ซึ่งสามารถชมความงามของอิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย เยอรมัน ธารน้ำแข็งและหิมะขาว เที่ยวเมืองมรดกโลก 800 กว่าปี อินสบรูก ออสเตรีย พระราชวังฮัมบวร์ก หลังคาทองคำ โลกแห่งคริสตัล ที่คริสตัลเวิลด์ชวารอฟสกี้ ช้อปปิ้งให้จุใจกับสินค้าพื้นเมือง สัมผัสแคว้นบาวาเรีย และตีโล พร้อมลิ้มรสอาหารเยอรมัน ออสเตรียดั้งเดิม ในราคาพิเศษสุด เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว ไหว